I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year
Way
back a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
สวัสดีครับ ชื่อใจนะครับ
Push all my chips and call all in.
สวัสดีครับ ชื่อไมค์ครับ
สวัสดีครับ ผมดอนนี่ครับ
I'll keep my head up
อ่าสวัสดีครับ ชื่อวินครับ
สวัสดีครับ ชื่อแคร์ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเดนิสค่ะ
สวัสดีค่ะ การค่ะ
สวัสดีครับผมณนนท์ครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ
สวัสดีครับ ผมพามครับ
สวัสดีครับ ผมเพียวครับ
สวัสดีครับ ผมดีแลนครับ
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะครับพวกเราก็อ่ามาถ่ายนะครับปฏิทินนะครับในปีหน้านะครับ ปีอะไรครับปีหน้า
สองพัน
สอง
สองพันหกสิบหก
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
สองพันยี่สิบสาม
สองพันยี่สิบสาม นะครับ รอติดตามนะครับว่ารูปในปฏิทินของพวกเราจะสวยงามแล้วก็เต็มที่ขนาดไหนพวกเราวันนี้ก็สนุกกันเต็มที่นะครับผมครับก็เหนื่อยมากๆนะครับ ก็อยากให้งานออกมาดีนะครับ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
วันนี้ถ่ายแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ดูจากชุดแล้วนะคะ ก็ happy มากค่ะ เพราะว่าถ่ายไปนอนได้ด้วยนะ
ไม่ร้อน
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็ถ่ายหลายอย่างแล้วก็สนุกกันมากๆ อย่างเห็นจากชุดทุกอย่างทุกคนเต็มที่ก็งานต้องออกมาดีแน่นอนค่ะ
แคร์หลักแคร์วันนี้ ทีมทีมถ่ายเป็นไงบ้างทีมที่ถ่ายวันนี้
อ๋อธีมที่ถ่ายก็มีวันนี้มี สามสี่ ลุคนะครับ ก็จะมีแบบ wet look ถ่ายแบบเซ็กซี่นิดนึง แต่ก็ไม่ได้โป๊มากนะครับ แล้วก็มีอันนี้คือชุดคุณชายครับ <coughs> และอีกชุดหนึ่งเป็นชุดอะไรนะ
อ่าเป็นสำหรับคริสต์มาสค่ะ
สำหรับคริสต์มาสนะครับ อันนี้ก็จะแบ่งแบ่งถ่ายเป็นบางส่วนก็ไม่ได้ถ่ายทุกคนครับ วันนี้ก็สนุกดีครับ ได้ถ่ายกับน้องๆด้วย ได้เจอน้องๆใหม่ๆด้วยครับ ที่เพิ่งเซ็นช่องเข้ามาด้วยครับผม ผมก็เป็น
อ่ะ
การถ่ายของแดนนี่
ชุด ชุดแดนนี่
ของผมการถ่ายวันนี้ก็เหมือนกับทุกๆคนครับ อย่างที่พี่แคร์ได้พูดไปก็เราก็มีสองคนละสองสามชุด ก็หลักๆก็จะเป็นอ่าน้องๆในสังกัดของ พี เอส ธันประพลนะครับ ก็อย่างที่พี่แคร์บอกก็จะมีน้องๆนักแสดงที่เพิ่งอ่าเซ็นเข้าช่องสามด้วย แล้วก็กำลังจะมีผลงานกันเร็วๆนี้นะครับอ่ะมีใครอยากจะฝากผลงานบ้างไหมฮะ
เริ่มจากน้องใจน้องใจมีป่ะ
อ่ะ
ผมฝากคนแรกเลยครับผม ครับผมผมณนนท์นะครับ ตอนนี้ก็อ่ากำลังถ่ายอยู่นะครับ เรื่องฟางเล่นไฟนะครับ แล้วก็ไวบ้าคว้าฝันนะครับ ของช่องโมโนครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ อาการ
เลย
ค่ะการนะคะก็ขอฝากติดตามละครเรื่องดวงใจเทวพรหมตอนละออจันทร์นะคะกำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ
ค่ะ หนูเดนิสนะคะ ก็กำลังถ่ายทำละครอยู่สองเรื่องค่ะ มีเรื่องลาออจันทร์แล้วก็กลเกมรักค่ะ จากทางช่องสามค่ะ
ครับ ตอนนี้ผมก็มีละครลายกินนารีนะครับที่ on air อยู่ และปีหน้าจะมี สาม เรื่องครับ เรื่องแรกพายรามันครับ ทางช่อง สาม เหมือนกัน แล้วก็อุบัติรักเกาะสวรรค์ครับ และอีกเรื่องหนึ่งคือดุจอัปสรครับ ในชุดดวงใจเทวพรหมเหมือนกันครับผม
วิน
วิน
โอเค ครับผม ส่วนผมก็ตอนนี้ที่ถ่ายจบไปแล้วก็มี สอง เรื่องครับผมคือชะตาชะตะทางช่องโมโน ยี่สิบเก้า ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งทางช่อง สาม ชื่อว่าใต้เงาตะวันก็เรื่องนี้เล่นกับน้องอยู่เนาะนี่นี่เล่นเล่นกับใจด้วยใช่ แล้วก็ที่ถ่ายทำตอนนี้ก็คือเอ่อฟังเล่นไฟนะ ก็จะมีเรื่องเดียวกันเรื่องเนี้ยเราถ่ายด้วยกันทั้งหมด สี่ คนก็คือมีพามมีพี่แบงค์ พี่นนท์พี่ต้องแล้วก็ผมใช่จะได้ดูเต็มๆเรา สี่ คนเลยครับ อ่ะ
อ่ะฝากเลย
ก็ของผมนะครับเพิ่งถ่ายจบเรื่องหมอหลวงไปนะครับ on air วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะครับฝากติดตามด้วยแล้วก็ถ่ายฟางเล่นไฟเหมือนที่พี่เขาบอกไปนะครับ
เดนนี่เดน
นี่นี่
นี่
ใจใจ ใจไม่ได้พูด
ก็อย่างที่พี่บอกนะครับเอ่อฝากติดตามเรื่องใต้เงาตะวัน แล้วก็อีกเรื่องหนึงของผมก็ครูเพชรศรีกับเลดี้ปอบครับ อันนี้ครับ
ก็ของผมก็ฝากทุกๆคนติดตามด้วยนะครับ ปีหน้าก็น่าจะมีอ่าละครให้ทุกๆคนได้ติดตามกันนะครับสี่เรื่องครับอ่ามียายปลาไหลกับนายไฮโซนะครับโลกหมุนรอบเธอ แล้วก็ร้อยเล่มเกมออฟฟิศแล้วก็ดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวันนะครับรวมไปถึงมีอ่าพิธีกรรายการมาเดียวเที่ยวได้ด้วยนะครับ ทางช่อง สาม ทั้งหมดเลยยังไงก็อ่าฝากทุกๆคนติดตามอ่าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะสุดท้ายนี้นะครับเนื่องในโอกาสที่พวกเรามาถ่ายปฏิทินสวัสดีปีใหม่นะครับ ก็อยากจะขออวยพรให้กับทุกๆคนนะครับ มีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะครับ ขอให้มีความสุขในปีหน้าครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ สัมภาษณ์ไม่น้อย